สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับในส่วนของ LAB นะครับ LAB ไฟฟ้าหรือ LAB Microcontroller นะครับของร้านสกิทช็อปที่คนที่ต้องการที่จะเรียน Microcontroller นะครับเรามาดูกันนะครับว่าใน LAB มีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเรามองดูเนี่ย LAB ก็จะมีนะครับโต๊ะเรียน โต๊ะเก้าอี้เรียนต่างๆนะครับแต่ละชุดนะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับบางท่านเอาโน้ตบุ๊กมาเนี่ยก็สามารถเอามาเรียนได้นะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของพวก อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น robot นะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆที่จะมีก็คือไม่ว่าจะเป็น stepping นะครับแกน ซี เอ็น ซี นะครับแล้วก็พวก robot ต่างๆนะครับ มีชุดต่างๆนะครับแล้วก็ robot ขนาดเล็กสำหรับเด็กนะครับที่สนใจ พวกแขนกลต่างๆนะครับ แล้วก็พวก ได ดี ซี มอเตอร์นะครับ ไม่ว่าเป็น brushless motor นะครับก็ ดี ซี มอเตอร์ หรือจะเป็นพวกมอเตอร์ encoder นะครับต่างๆนะครับ ก็จะมีต่างๆให้ดู นะครับ แล้วก็ stepping motor นะครับชุดต่างๆ แล้วก็บางท่านต้องการทำเป็นโปรเจกต์ก็มีโปรเจกต์สายพานลำเลียงนะครับ สายพานลำเลียง เราก็จะให้ผู้ที่มาเรียนเนี่ยสามารถจำลองในการในส่วนของทำสายพานชุดชุดลำเลียงได้นะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศในห้องสอนนะครับ ห้องเรียนนะครับ ก็จะมีชุดเรียนเนี่ยก็จะมีพวกแหล่งจ่ายไฟนะครับ ให้สำหรับผู้ที่จะมาเรียนได้นะครับ ก็คือมีอุปกรณ์ให้ทดลองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มัลติมิเตอร์คลิปแอมนะครับ หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับแต่ละชุด นะครับ ทางร้านเราเนี่ยจะมีอุปกรณ์นะครับ สอน training ให้กับผู้ที่สนใจนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคนใดนะครับสนใจในส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับ หรือผู้ที่อยากฝึกเริ่มต้นต่างๆนะครับ อยากจะเข้ามาเพื่อหาความรู้นะครับ เพื่อไปทำโปรเจกต์หรือเอาไปต่อยอดในงานด้านวิศวกรรมนะครับหรืองานต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อนะครับ เพื่อเข้ามาเรียนกับทางร้านสกิทช็อปได้ครับผม ดังนั้นทางร้านทางร้านสกิทช็อปขอขอบคุณมากครับ